สวัสดีครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ของเราก็ คัดตัวเด่นให้ไม่ถูกนะครับนะ ทั้งเลขเด่นตัวเด่นไม่ถูกนะครับ เนื่องจากออกเลขตัวเดิมนะครับ ผลรางวัลออกไปตัวเดิมเลยนะครับ เจ็ดหก แปดสองห้าแปด นะครับนะ เจ็ดหก ก็ ตัวนี้นะครับมาเข้า ข้างหน้านะครับนะ แปดสามนะครับ ก็ออก แปดสอง นะครับ เจ็ดห้า ออก ห้าแปด นะครับนะ คัดตัวเด่นแล้วเชียวไปเชียวมานะครับ แต่ ในสูตรเต็มเรานะครับ ถือว่าเข้านะครับนะ สูตรเต็มถือว่าเข้านะครับ เพียงแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกนะครับ มาที่เลขเด่นเนี่ย แต้มเนี่ยหลุดไปเลยนะครับนะ ไม่เข้าเลยวันนี้นะครับ แต้มผิดนะครับ วันนี้อันก็เลย ไม่เอาแต้มมาให้ดูนะครับนะ เนื่องจากว่ามันหลุดไปสองงวดแล้วนะครับนะ ในสูตรชุด สิบหก ตัวเนี่ยนะครับ อยู่ในกรอบนี้นะครับนะ ก็ยังมาที่ แปดสอง นะครับ แต่ก็ไม่ได้จับมาให้นะครับ จับ แปดสาม มานะครับนะ เนื่องจากว่า มันก็นะ เลขตัวเดิมเลยนะครับนะ แปดสองห้าแปด นะครับ งวดที่แล้วออก สองแปดห้าแปด นะครับนะ เลขตัวเดียว เลขตัวเดิมนะครับ ก็เลย คิดว่าไม่น่าจะซ้ำนะครับ ก็เลยไม่ได้หยิบไปให้นะครับ ก็ ก็ถือว่าตัดเลขเด่นผิดไปนะครับนะ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็ไม่เข้านะครับนะ เราไม่มีแปดนะครับ เฉียวไปนะครับนะ ก็ถือว่าเลขตัวนี้ ผิดนะครับนะ เราไม่มีแปด มาถึงแค่เจ็ดนะครับ มาดูครับว่า สูตรไหนยังเดินได้อยู่นะครับนะ จริงๆ สูตรเจาะเนี่ย นะครับ มันเริ่มผิดมา สองงวดแล้วครับตัวนี้ครับนะ แถบเนี้ยนะครับ ผิดมาสามงวดเลยนะครับนะ แถบเนี้ย สูตรที่สองเนี่ยเพิ่งจะผิดนะครับนะ สังเกตว่าสูตรที่สามเนี่ยนะครับ ยังไม่เคยผิดเลยนะครับนะ ยังเดินดีอยู่นะครับนะ งวดนี้ติดที่สอง สาม สี่นะครับ นั้นเราจะยึดสอง สาม สี่เนี่ยแหละนะครับนะ ว่า ให้เลขที่มันติดสอง สาม สี่นะครับนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ แปดเนี่ยนะครับนะ เดือนมีนาเนี่ยแทบจะทั้งเดือนเลยนะครับนะ แปด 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 สาม เว้นนะครับ เว้นมาแล้วก็ สอง แปด ห้า แปด แปด สอง ห้า แปด นะครับนะ เดี๋ยวให้ดูสถิตินะครับ สิบสามมีนานะครับนะ ก็ยังติดแปดอยู่นะครับหนึ่งแปด สี่แปด เจ็ดแปดนะครับ เว้นสองงวดนะครับมาหนึ่งแปด ห้าแปดนะครับออกบ่อยมากนะครับนะ เลขกลุ่มเดิมๆนะครับเนี่ยห้าแปด หนึ่งแปด ได้ก็มองหนึ่งแปดอีกนะครับสี่แปด เจ็ดแปดนะครับ เนี่ยเห็นเดือนนี้นะครับ เก้าสามแปดมาออกสามแปดเก้าศูนย์นะครับนะ เนี่ยนะครับสามเก้า นะครับมันเลขกลุ่มเรียกว่ากลุ่มเดิมๆนะครับที่ออกนะครับนะ งวดนี้ แปดจะมาอีกไหมนะครับนะก็ น่าจะปล่อยให้เลขอื่นมามั่งนะครับนะมาบ่อยแล้วแปดนะครับ อ่าสูตรสิบหก สิบหกชุดของเรานะครับนะงวดนี้ก็ยังมีแปดอยู่นะครับนะหกเจ็ดแปดเก้านะครับ มาชนกับสอง สาม สี่ ห้าอ่ะเมื่อกี้ที่ ถ้าสังเกตนะครับ นี่นะครับ สอง สาม สี่นะครับ สูตรฝั่งนี้มันยังไม่เคยหลุดนะครับนะ สอง สาม สี่ อันนี้ก็มาชนสอง สาม สี่ ห้านะครับตัวตัดเราวันนี้นะครับได้ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสูตรนี้ รอบนี้ไม่คำนวณให้ดูนะครับเนื่องจากว่า ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคำนวณสูตรให้ดูแล้วนะครับว่าสูตรนี้มาจากไหนนะครับนะมาอย่างไงนะครับ วันนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ถ้ามาตัดแล้วนะครับของเราไม่มีศูนย์ หนึ่งเลยนะครับนะ มันจะเด่นแค่สองตัวเดียวเนี่ยนะครับนะ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะครับนะถ้าตัดแล้วนะครับ นะให้เทียบดูอีกครั้งครับ สูตรนี้นะครับยังไม่ผิดนะครับ สอง สาม สี่ มันก็ยังมาชนนี่ครับสอง สาม สี่นะครับ ถ้าเอามาตัดก็มีสองนะครับ จับคู่เลยครับนะ สูตร เรามาที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้าอ่าสังเกตว่า จะขีดให้สาม สี่ ห้านะครับส่วนมากแล้วมันจะมาชุดคู่หลังส่วนมากนะครับนะ สาม สี่ ห้าเนี่ยมันจะมาชุดคู่หลังนี้นะครับ ก็เป็นที่สังเกตแต่ก็ไม่แน่นะครับมันก็มีหลุดเข้ามั่งที่มาข้างหน้านะครับแต่วันนี้มันชนที่สองนะครับนะเลขเด่นเรา ตัดไปที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ชุดสิบหก คู่นะครับหก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้านะครับ ตัดเลขเด่นแล้วศูนย์ หนึ่ง สองครับติดแค่นี้นะครับนะ หก สอง เจ็ด สอง แปด สองมาแล้วแปด สองครับจะมาอีกไหม นะครับ ถ้าจะเอาที่บอกว่าติดสอง สาม สี่นะก็แถบนี้นะครับนะ ลงมานี่เลยนะครับนะ สิบ สิบสองคู่นะครับสิบสองชุดนะครับถ้าเอาติดสอง สาม สี่นะครับ สูตรเจาะเรานะครับนะ ซึ่ง ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสูตรนี้ก็เอามาเทียบเคียงเฉยๆครับเนี่ยอย่าให้มาสอง สาม สี่นะครับนะ แต่เลขไปคนละทางครับนะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หกนะครับมันก็จะมีตัวซ้ำกันก็คือสาม สี่ สี่ สามเนี่ยนะครับนะ เลขเบิ้ลก็มีสาม สาม สี่ สี่นะครับ ที่วงกลมไว้นะครับนะสอง หก สาม หก สี่ หกเนี่ย เนื่องจากมันมาชนกับตัวนี้นะครับนะ เนี่ยครับ สอง หก สาม หก สี่ หกนะครับก็เลยวงกลมไว้นะครับ ก็ อยากให้ดูชุดนี้เป็นชุดหลักนะครับนะ ชอบตัวไหนก็ ลองไปพิจารณาดูครับนะ ในกลุ่มนะครับเนื่องจากว่า ครั้งที่ผ่านมาสูตรเราก็เข้านะครับนะแต่แอดคัดตัวเด่นแล้ว คัดให้ผิดตัวนะครับนะไม่คิดว่าแปดสองเนี่ยมันจะมานะครับ วันนี้ก็มีติดเหมือนเดิมนะครับนะหกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสองครับ ก็ ลองไปคัดดูครับนะแต่แอดคัดมาให้แล้วนะครับนี่คือเอาที่ชอบนะครับ เอาที่แอดชอบนะครับผม จะถูกจะผิดก็ ว่ากันไปครับนะตามสูตรนะครับ ให้เด่นที่สองกับสี่นะครับนะ หกสองนะครับที่มันชนกันสองสูตรนะครับหกสอง เก้าสอง เจ็ดสองแอดไม่เอาแปดสองนะครับนะ ไม่เอาครับแปดสองครับ น่าจะไม่มาแล้วมั้งครับนะสองงวดแล้ว ที่ชนกันนะครับสามตัวนี้นะครับนะ ตัวรองชอบไปที่หกสี่ เก้าสี่ ห้าสี่นะครับ สองห้านะครับอชอบ เจ็ดสองกับห้าสี่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นแต้มเก้านะครับ ปกติของลาวพัฒนาจะชอบมาแต้มเก้านะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยผ่านไปประมาณ สามงวดแล้วนะครับนะก็เลยเดาทางไว้ครับว่าจะมาไหมนะครับหรือจะมาแต้มศูนย์เหมือนเดิมครับหกสี่นะครับนะ หกสี่แปดสี่นะถ้าแปดนะครับนะให้ดูแปด นะครับเผื่อชอบแปดนะครับ นี่นะครับนะแปดสามแปดสี่นี่แหละนะครับนะแปดห้าไม่น่ามามั้งครับนะ มาสองงวดแล้วติดนะครับ ให้โอกาสตัวอื่นมาบ้างครับนะ ถ้าแปดก็เนี่ยครับเหลืออยู่แปดสามกับแปดสี่เนี่ยนะครับนะ ตัวกันไปที่สี่สี่ สองสี่ หกสามครับเนื่องจากมันชน มันชน ในสองสูตรก็เลยเอามากันกันไว้ครับนะ ก็ ลองพิจารณาดูครับ ชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับแต่ว่าแอดก็จับคู่ไม่ จับคู่มันเข้านะครับแต่ว่าตัดตัวเด่นให้แล้วไม่เข้ามาก็ สามงวดแล้วนะครับนะ วันนี้เป็นงวดที่สี่นะครับนะก็ลองดูนะครับว่าจะไปต่อไหมนะครับ อ่าตัวนี้เป็นแต้ม ให้ดูเฉยครับนะเผื่อคนชอบนะครับนะสองสามสี่วันนี้เลยไม่เอาสี่ตัวแล้วนะครับนะ เอาแค่สามตัวเนี่ยครับถ้าถูกก็ถูกนะครับนะแต่ไม่ได้ไม่ได้ตัดให้นะครับ งวดที่แล้วไปชอบที่เลขหนึ่งนะครับแต้มหนึ่งก็มาแต้มสามซะงั้นครับงวดนี้ แต้มดับห้ากับเจ็ดนะครับ เลขดับเลขเก้านะครับงวดที่เราดับอยู่งวดนี้ ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับนะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ชอบเลขเก้านะครับนะ ก็เอาที่ชอบครับอย่าไปคิดสนใจเลขดับมากนะครับเดี๋ยวเสียโอกาสนะครับก็เลย ติดเก้าสองมาให้อยู่นะครับเก้าเก้าสี่นะครับนะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เสียสละเวลาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผม หวังว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เราโชคดีมั่งนะครับนะ ถึงวันของเรามั่งครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับผมขอบคุณครับ